กลับมาพบกับนุชสวย อัญชุลีศิลปะนวกุลค่ะในตรงไม่ต้องตีทางเพจข่าวออนไลน์ช่องแปดค่ะที่จะมาพบกับลูกเพจนะคะในทุกๆงวดนะคะก่อนที่รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกค่ะเป็นยังไงบ้างคะงวดที่ผ่านมานะคะถูกรางวัลกันบ้างหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าใครถูกรางวัลนะคะนุชสวยก็ดีใจด้วยแต่ถ้าใครพลาดไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจค่ะมาลุ้นกันใหม่ในงวดนี้ค่ะเพราะว่านะคะนุชสวยนะคะมัดรวมเลขเด็ดมาให้แบบจัดเต็มค่ะ ก่อนที่จะไปดูเลขเด็ดเลขดังในงวดนี้นะคะย้อนไปดูผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ นุชสวยนะคะไปส่องมาแล้วค่ะเลขดีเลขเด็ดนะคะจากสำนักดังค่ะ งวดที่ผ่านมาเป๊ะปังเว่อร์เวอร์ค่ะสำหรับเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งค่ะที่ล่าสุดนะคะโค้งสุดท้ายก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะงานนี้นะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะก็ออกมาให้แนวทางเลขเด็ดกันแล้วจ้าโดยงวดนี้นะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะเน้นไปที่เลขแปดค่ะแล้วก็มีเลขแปดเลขสองถ้าจับคู่นะคะก็จะมีแปดสอง แปดหก สองหก สองศูนย์ แปดศูนย์และหกศูนย์โดยเน้นไปที่เลขแปดสองหกศูนย์ค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคนดังนะคะนุชสวยไม่อยากให้พลาดค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งนะคะเลขก็ออกตรงกับที่คนดังให้แนวทางมาค่ะ ไปดูการจัดงานรำลึกครบรอบการจากไปของคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณค่ะครบรอบสามปีค่ะโดยมีศิลปินนักร้องชื่อดังมากมายนะคะเดินทางไปร่วมแสดงบนเวทีหนึ่งในนั้นก็คือคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ค่ะโดยมีการโพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะพร้อมกับข้อความสุดซึ้งนะคะว่าสามปีแล้วนะพ่อลูกมาทุกปีอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยขอเลขสักสองตัวนะพ่อนะอาก่อนที่เธอนะคะจะเผยเลขที่จับนะคะล้วงลูกปิงปองน่ะสองตัวออกมาก็คือเลขสองหนึ่งค่ะซึ่งเป็นเลขที่มีความหมายแล้วนะคะนอกยังสอดคล้องกับชื่อเพลงดังอย่างคุณไวยพจน์ลาบวช ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนด้วยค่ะงานนี้ทำเอาแฟนคลับนะคะรวมทั้งนักเสี่ยงโชคนะคะต่างแห่แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ อีกหนึ่งคนดังค่ะน้องปอยลูกท่าเรือนางเอกลิเกชื่อดังคณะสอนรามน้ำเพชรค่ะเจ้าของฉายานางเอกตาสระอิค่ะเดินทางมาไหว้ขอพรปู่ฤาษีพรหมเมธค่ะพร้อมกับนำผ้าลายเสือนะคะมาถวายและยังให้อาจารย์ฤาษีเนนธาตุพุทธคุณค่ะเจิมดวงเศรษฐีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังไปจุดธูปนะคะขอพรปู่ฤาษีพรหมเมธเพื่อขอโชคให้กับทุกคนด้วยค่ะเพื่อนำไปเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะเลขที่ได้ก็คือเลขแปดเก้าหกค่ะ บางครั้งนะคะเรื่องราวของโชคลาภค่ะก็แฝงมาด้วยความเชื่อค่ะนุชสวยไม่อยากให้ลูกเพจทุกๆท่านนะคะพลาดกวาดรวบมาให้แล้วค่ะ มาติดตามเรื่องราวสายหมู่กันบ้างจ้าที่วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานีค่ะมีนักเสี่ยงโชคนะคะจำนวนมากเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็ทำการแก้บนขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่และแม่นางกวักสมบูรณ์ทรัพย์ค้าขายร่ำรวยกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยหนึ่งในนั้นนะคะก็มีคุณพิมพ์ฉัตรค่ะที่เดินทางนะคะมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณค่ะหลังจากที่ประกอบกิจการขอพรไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จตามยอดที่คาดหวังไว้ค่ะนอกจากนี้ก็มีคุณรุจิค่ะเดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณนะคะเพราะว่าได้โชคใหญ่ตามที่ขอไว้นะคะก็เลยเอามา นำสิ่งของนะคะมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณค่ะแล้วก็มีการจุดเลขธูปเสียงไทายได้เลขธูปกลับไปในงวดนี้ด้วยนะคะก็คือเลขสี่หกศูนย์ค่ะเช่นเดียวกับคุณถาวรและคุณนฤมลค่ะสองสามีภรรยาค่ะเดินทางมาแก้บนนะคะไอ้ไข่ค่ะหลังจากที่ได้โชคครั้งแรกเขาบอกว่าได้เป็นครั้งแรกเลยนะคะได้จำนวน ห้าแสน บาทกันเลยทีเดียวก็ดีใจกันมากงานนี้ก็เลยนำประทัดนะคะจำนวน หนึ่งหมื่น นัด แล้วก็ไก่ปูนปั้นน้ำแดงขนมนะคะมาแก้บนไอ้ไข่ค่ะพร้อมกับเผยเลขหางประทัดที่จุดในครั้งนี้เนี่ยนะคะเลขหางประทัดก็คือเลขสามห้าและแปดสองสามค่ะก็จะนำไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคุณแสนดีแม่ที่นี่คนเยอะจริงๆมากันเยอะมากันหลายคน นำเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่ค่ะพร้อมด้วยสร้อยมุกมาแก้บนแม่นางกวักค่ะหลังจากสมหวังในเรื่องที่ขอโดยคุณแสนดีเนี่ยไปขอเรื่องงานค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จคือมีคนรับเข้าทำงานจึงมาแก้บนในครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยก็คือได้เลขสามหนึ่งสามค่ะ ไปดูงานบวงสรวงพ่อปู่องค์อินค่ะที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะซึ่งมีการจัดเป็นประจำทุกปีค่ะโดยมีร่างทรงของพ่อปู่องค์อินนะคะเป็นเจ้าพิธีจัดขึ้นทุกปีเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะได้มาไหว้ขอขมาค่ะโดยมีไฮไลท์นะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะนั่นคือการจุดประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดค่ะให้กับนักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงโชคก็มารอคอยค่ะจ้องไปเลยจ้ะเลขหางประทัดส่องมาแล้วเช่นเดียวกันก็คือเลขสามสองและสามเจ็ดสี่นอกจากนี้นะคะตัวเลขที่เจ้าพิธีเจิมแป้งใส่ลูกมะพร้าวนะคะก็คือเลขสามเจ็ดสองค่ะสร้างความฮือฮาเนาะเพราะว่าเลขเนี่ยไปคล้ายกับเลขหางประทัดพอดิบพอดีกันเลยทีเดียวคราวนี้นักเสี่ยงโชคก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วก็จะนำเลขที่ได้นี้ไปเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะ ไปดูเลขมงคลในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรบนค่ะที่วัดน้อยสามัคคีธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อหารายได้นะคะไปบูรณะพระอุโบสถที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมค่ะ อีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านจ้ะแหม่ ไม่พลาดจ้ะที่จะเฝ้ารอคอยนั่นคือไปรอคอยดูเลขน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ค่ะที่เชื่อว่าจะเป็นเลขนำโชคค่ะโดยชาวบ้านนะคะมองเห็นคล้ายกับว่าเป็นเลขห้าบ้างบางคนก็บอกเห็นเป็นเลขแปดบ้างซึ่งก็ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะแล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ ส่วนที่วัดตะคอลาดค่ะจังหวัดนครสวรรค์มีพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีลูกศิษย์ลูกหานะคะทั้งในและนอกพื้นที่ค่ะเข้ามาร่วมทำบุญระลึกบุญคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจำนวนมากค่ะเมื่อเสร็จพิธีนะคะชาวบ้านก็พากันนำเครื่องเซ่นไหว้นะซึ่งเป็นของมงคลเนี่ยกลับไปแต่ยังมีสี่หนุ่มไม่ยอมกลับจ้าเฝ้ารอคอยสิ่งที่รอคอยแทบไม่กระพริบตานั่นก็คือเลขมงคลค่ะซึ่งงานนี้นะคะได้เลขสองหกหกซึ่งจะนำเลขที่ได้นี้นะคะไปเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกนี้ละค่ะ ไปที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามจังหวัดศรีสะเกษกันบ้างค่ะมีนะคะศิลปินดาราค่ะร่วมงานบุญประจำปีนะคะเป็นจำนวนมากค่ะโดยมีการเปลี่ยนผ้าสบายห่มองค์หลวงพ่อโชคดีค่ะโดยมีคุณถั่วแระเชิญยิ้มค่ะขึ้นเปลี่ยนผ้าสบายห่มด้วยตัวเองค่ะชาวบ้านนะคะเชื่อว่าองค์หลวงพ่อโชคดีเนี่ยขอพรสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จขอโชคได้โชคของานได้งานขอเงินได้เงินจ้าหลังเสร็จพิธีนะคะชาวบ้านก็มาส่องเลขธูปมงคลค่ะที่มีการจุดไว้เพื่อขอโชคลาภพร้อมกับส่องเลขธูปมาเลขธูปที่จุดในครั้งนี้ก็คือเลขสี่แปดหนึ่งค่ะ ไปดูพิธีเลี้ยงผีหมู่บ้านค่ะที่บ้านนาโพจังหวัดนครพนมค่ะมีการเลี้ยงผีหมอเหยาค่ะนำโดยคุณสมชาตินะคะหรือพ่อหมอดันค่ะประกอบพิธีโบราณค่ะนอกจากจะมีพิธีเสี่ยงทายดินฟ้าอากาศแล้วนะคะหมอเหยายังได้จุดธูปเสี่ยงโชคค่ะเพื่อแจกจ่ายความสุขให้กับผู้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะปรากฏว่าธูปดอกแรกนะคะไม่ปรากฏตัวเลขแฮะ จึงจุดธูปเสี่ยงทายใหม่อีกครั้งค่ะผลปรากฏออกมาธูปแบ่งครึ่งกันค่ะมีตัวเลขเห็นเพียงลางๆสองตัวทุกคนมองเห็นว่าเป็นเลขสองกับเลขห้าค่ะ ไปส่องเลขมงคลพิธีบวงสรวงสักการะเสาหลักเมืองอำเภอศรีนรงค์ค่ะในจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยมีนะคะนายอำเภอศรีนรงค์ค่ะคุณบุญเลี้ยงนะคะเป็นประธานนะคะในการทำพิธีค่ะโดยนะคะภายหลังจากประกอบพิธีพราหมณ์นะคะเสร็จสิ้นลงค่ะนักเสี่ยงโชคไม่พลาดจ้ะพลาดไม่ได้จ้ะไปส่องเลขเด็ดนะคะธูปในพิธีนะคะปรากฏออกมาก็คือเลขสี่สามศูนย์ค่ะแล้วก็ไม่พลาดที่จะนำเลขนี้นะคะไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้คือคืองวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะไม่เว้นแม้แต่สส ล้ำเลิศค่ะก็อดใจไม่ได้ค่ะที่จะไปส่องเลขเด็ดนี้ด้วยตาของตัวเองแล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะบริเวณลานกว้างของศาลเจ้าพ่อสัมมติค่ะ สวนเทิดพระเกียรติท้ายเมืองนะคะนครพนมค่ะคุณปราชญานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนี่แหละค่ะเป็นประธานนะคะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มเหศักดิ์หลักเมืองค่ะเพื่อก่อสร้างชิงช้าสวรรค์ยักษ์หรือแม่โขงริเวอร์ไอซ์จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาค่ะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะ ระหว่างประกอบพิธีพราหมณ์ค่ะได้มีการจุดธูปเลขมงคลไว้เพื่อเสี่ยงทายขอโชคลาภค่ะจำนวนสองดอกปรากฏออกมาก็คือเลขหกห้าสามและสี่สี่หกค่ะ ไปดูเลขที่เกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมาจังหวัดอุดรธานีกันค่ะที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดค่ะแน่นไปด้วยโต๊ะบวงสรวงค่ะโดยมีพ่อจ้ำนะคะดำเนินการทำพิธีให้ค่ะงานนี้ไม่พลาดไปส่องขันน้ำมนต์มาให้ว่าเลขน้ำตาเทียนนั้นเป็นเลขอะไรค่ะคนชอบตัวเลขเนี่ยบางคนก็มองเห็นว่าเป็นเลขแปดส่วนเลขอื่นๆมองเห็นไม่ชัดค่ะแต่ที่แน่ๆจ้าที่ชัดเจนเลยก็คือเลขธูปเสี่ยงทายที่มีการจุดเลขปรากฏออกมาก็คือเลขเก้าสี่ห้าและห้าสี่เก้าก็จะนำเลขที่ได้นี้ไปซื้อรางวัลนะคะในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะ ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะคุณจินภัทรนะคะอายุหกสิบสองปีค่ะชาวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเดินทางมากว่าหกร้อยหกสิบกิโลเมตรค่ะเพื่อที่จะมากราบหลวงปู่ศิลาค่ะที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโดยบอกนะคะว่ามาครั้งที่สองและแล้วก็แต่ก็ยังเข้าไม่ถึงองค์หลวงปู่สักทีเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าได้มีโอกาสมากราบนะคะก็คราวหน้าก็จะมาอีกนะคะงานนี้นะก็เดินไปเดินมาก็ไปพบหนุ่มน้อยเสื้อแดงค่ะที่มากับครอบครัวนั่งเสี่ยงเซียมซีอยู่ที่หน้าพญาสุกนาคราชทั้งสองตนค่ะภายในธรรมอุทยานนี้นะคะได้เลขสวยนะคะก็คือเลขสองสองสามซึ่งคุณจินภัทรเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเลขสวยเนาะก็จะนำเลขของน้องที่เสี่ยงเซียมซีมาได้เนี่ยไปลุ้นรางวัลใหญ่งวดที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของงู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 จงอางยักษ์ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะซุกอยู่ข้างบ้านค่ะในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะเจ้าของบ้านเดินไปหยิบของข้างบ้านโอ้โหไปเห็นตัวอย่างใหญ่เลื้อยผ่านเข้าไปซุกไปกองวัสดุตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะมาช่วยจับพอมาปุ๊บอ่ะคุณต้าอ่านอสรพิษค่ะเดินทางมาถึงปุ๊บใช้มือเปล่าเลยจ้าด้วยความชำนิชำนาญเนาะแม่ก็อย่าไปลองทำเนาะเขาชำนาญแล้วค่ะก็คือไปจับคว้าคองูได้อย่างง่ายดายไม่ถึงนาทีวัดความยาวมาได้สี่เมตรน้ำหนักราวประมาณสิบกิโลกรัมค่ะโดยงูนะคะมีสีเขียวจางๆค่ะพร้อมกับลวดลายนะคะลูกหวายสวยงามค่ะก็จับใส่กระสอบปล่อยขึ้นสู่ป่าธรรมชาติต่อไปค่ะเจ้าของบ้านเผยนะคะว่าเป็นครั้งแรกเลยจ้ะที่พบว่างูจงอางตัวใหญ่ขนาดนี้เลื้อยเข้ามาใกล้ในบ้านนี้แหละส่งเลขที่บ้านมาให้ก็คือเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของงูงูค่ะงูจงอางตัวใหญ่ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะแต่ที่นี่นะคะคือที่จังหวัดสงขลาค่ะคุณหมัดอเล็บนะคะบอกนะคะว่ามีเด็กกำลังเล่นว่าวอยู่ที่สวนปาล์มหน้าบ้านแล้วก็ไปเหยียบเอาหางงูจงอางแม่จากนั้นเนี่ยงานเข้าเลยจ้ะเพราะว่างูจงอางเนี่ยไล่ตามเด็กนะมาที่บ้านแล้วก็งูเลื้อยเข้าไปในห้องเครื่องของรถเก๋งของคุณ มัดอเล็บนี่แหละค่ะโดยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะทีมปราบอสรพิษเนี่ยมาช่วยจับงูจงอางออกให้หน่อยพอทีมปราบอสรพิษมาถึงปุ๊บเนี่ยก็มีการตรวจสอบนู่นนี่นั่นนั่นไงพบอาท้ายสุดจับออกมาได้วัดความยาวมาก็คือ สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตรค่ะก็จับไปใส่กระสอบนี่แหละแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติงานนี้ ก็มีชาวบ้านแล้วก็เด็กๆมายืนดูนะคะการจับงูจงอางตัวใหญ่ต่างพาเอาเลขทะเบียนรถมาตีเป็นเลขเด็ดงวดนี้เลขทะเบียนรถส่องมาให้ค่ะก็คือเลข ห้าหกศูนย์สาม ถ้าแบ่งจับตรงนั้นคู่ตรงนี้อันนี้มาลองถ้าแบ่งเป็นสองอันสามอันเนี่ยก็จะได้เป็น ห้าหกศูนย์และหกศูนย์สามค่ะ ไปดูภารกิจช่วยลูกแมวดำค่ะที่ไปมุดท่อระบายน้ำซุกซนจนได้เรื่องค่ะในพื้นที่นะคะอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงลูกแมวร้องโหยหวนแมวเมียวเมียวมาออกมาจากท่อระบายน้ำนะคะก็เลยไปแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่นะคะมาช่วยหน่อยว่ามันลูกแมวร้องดังมาจากตรงไหนยังไงแบบไหนพอเปิดฝาท่อปุ๊บเจอเลยจ้ะลูกแมวน้อยเพศเมียสีดำหน้าตาน่าเอ็นดูอายุประมาณเดือนเศษๆแต่ซนเหลือเกินก็รีบนำขึ้นมาจากท่อระบายน้ำเนี่ยค่ะพร้อมกับตั้งชื่อเลยจ้ะน้องข้าวเหนียวเออชาวบ้านที่มามุงดูก็ชอบเรื่องราวการเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะแหมก็ไอ้ดูการช่วยเหลือก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่ไปเห็นทะเบียนรถเนี่ยสิของเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยลูกแมวนี่แหละทะเบียนรถยกเนี่ยที่มาช่วยลูกแมวเนี่ยส่งมาให้เลขทะเบียนก็คือห้าห้าหกหกค่ะก็จะนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบจ้า ไปดูที่เรื่องราวของใหญ่ๆกิ้งก่ายักษ์จ้าเจอกิ้งก่ายักษ์อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะชาวบ้านแตกตื่นเพราะว่าแม่ไปเจอกิ้งก่ายักษ์ขนาดมหึมาปรากฏตัวอยู่กลางทุ่งนาบริเวณริมรั้วท้ายหมู่บ้านจ้ะโดยคุณประยงนะคะผู้ที่พบกิ้งก่ายักษ์เป็นคนแรกนะคะเล่าว่าขณะที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านเนี่ยก็เห็นอะไรวิบแวบวิบแวบเคลื่อนไหวอยู่พอหันไปดูโอ้โหตกอกตกใจมันคือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่นะคะเขาบอกว่าเป็นกิ้งก่ายักษ์ค่ะพอจับมาปุ๊บวัดความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตรน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสาม กิโลกรัมหางเนี่ยยาวๆนะเขาบอกหางยาวประมาณหนึ่งเมตรค่ะมีลายคล้ายกับจระเข้ที่น่าแปลกคือขาด้านหน้าซ้ายของมันกุดด้วนจ้าชาวบ้านก็ต่างพากันสงสัยมันเป็นสัตว์เลี้ยงของใครหรือเปล่านะอะไรยังไงแต่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยพอข่าวเนี่ยแพร่กระจายออกไปนะคะมาเลยจ้ะไอ้มาชมความตื่นเต้นเนี่ยก็มามาเพราะแบบอยากมาดูมาเห็นว่ามันเป็นยังไงก็อยากมา นักเสี่ยงโชคก็มาจ้ะมาขออะไรยังไงมาทั้งทีอ่ะเลขที่บ้านอะไรจ้ะเลขที่บ้านก็ส่งมาให้ค่ะเลขที่เก้าหนึ่งหมู่เก้าค่ะก็จะนำไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้นอกจากนี้นะคะชาวบ้านก็จะนำเลขที่เกี่ยวข้องกับกิ้งก่ายักษ์ไหนๆก็มาแล้วเนาะความยงความยาวเป็นอะไรยังไงนะคะความยาวนะคะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสาม กิโลกรัมแล้วก็หางนะคะยาวหนึ่งเมตรค่ะก็นำเลขที่ได้นะคะมาตีเป็นเลขเด็ดต่างๆนานาค่ะ มาแล้วจ้ามากันในทุกๆงวดจ้าเลขเสียงทายพญาบึ้งค่ะที่บริเวณด้านหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธาจังหวัดอ่างทองค่ะนักเสี่ยงดวงนะคะเดินทางมาขอเลขเสียงทายพญาบึ้งตามความเชื่อค่ะก็มีการนำ พานดอกไม้ธูปเทียนนะคะกระดาษเขียนตัวเลขพร้อมกับการจุดธูปบอกกล่าวแล้วนำกระดาษที่เขียนตัวเลขจำนวนสามชุดเนี่ยเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยย่อนลงไปในรูของพญาบึ้งค่ะครั้งนี้ใช้เวลารอแค่สองชั่วโมงจ้ะพญาบึ้งก็คีบตัวเลขออกมาไว้ที่ปากรูเห็นเลขชัดชัดจ้าเปิดออกมานะคะเป็นเลขหกแปดค่ะ เรื่องแปลกๆนะคะของแปลกๆค่ะหลายๆคนก็แอบมาส่องแอบมามองนะคะและหลายๆคนนะคะก็ได้เลขนะคะไปเสี่ยงโชคไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ไปดูที่เรื่องราวแปลกๆของแปลกๆค่ะที่ฟาร์มสุทินฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อค่ะแต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาไปเจอไก่ตัวหนึ่งค่ะมีรูปร่างประหลาดค่ะเพราะว่ามีสี่ขาค่ะสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเออแต่ว่ามันมีสี่ขาน้องก็เป็นเรื่องแปลกค่ะเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าจับไก่ลงมาขายในฟาร์มในขณะที่จับไก่จับไปจับมาเนี่ยไปเห็นอยู่ตัวหนึ่งแปลกกว่าเพื่อนเพราะว่าไก่ตัวเนี้ยมีสี่ขาจึงเอาออกมาดูเอ้ยมันเป็นอะไรยังไงเออก็แปลกดีเนาะเขาบอกว่าไก่ตัวเนี้ยมีอายุประมาณสามสิบสามวันเป็นไก่ที่ถูกคัดทิ้งแล้วค่ะไปเจอก็เลยเก็บมาเลี้ยงกะว่าจะดูเล่นนะคะเพราะว่าก็กะจะเลี้ยงไว้จนมันตายนี่แหละนอกจากจะมีสี่ขาแล้วนะก็ยังมีห้าขาบ้างเออก็สรุปสี่หรือห้าก็ไม่รู้อ่ะช่วยกันส่องช่วยกันดูกันเอาเองนะคะก็เจอเป็นเรื่องราวแปลกๆค่ะมาเล่าสู่กันฟังงวดนี้เลขหางประทัดที่จุดไหว้เจ้าที่นะคะสามตัวและสองตัวส่งมาให้ด้วยจ้ะก็คือเจ็ดสามหกและสองเก้าค่ะ แปลกก็แปลกให้สุดค่ะไปเจอลูกหมูประหลาดแปดขาสองหางค่ะมีการนะคะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าน่าสงสารลูกหมูตัวเดียวแปดขาสองหางก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโอ้โหไอที่มากๆนี่ก็คือเลขที่บ้านอะไรจ๊ะอ่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วมาอยู่และอะไรเงี้ยโดยคุณพนมทิพย์ค่ะเป็นเจ้าของลูกหมูประหลาดนี้ละค่ะอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะเป็นคนเลี้ยงหมูส่งตลาดนะคะก็มีการสอบถามข้อมูลมาเรียบร้อยค่ะโดยคุณพนมทิพย์นะคะบอกว่าแม่หมูเนี่ยทยอยออกลูกเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนับได้หกตัวพอหกตัวเสร็จปุ๊บเพื่อนบ้านก็มาหาพอดีเลยก็เลยออกไปคุยกับเพื่อนบ้านพอกลับมาปุ๊บเจอตัวที่เจ็ดคาอยู่นะคะตรงช่องคลอดนี่แหละก็เลยไปช่วยทำคลอดออกมาก็ดึงออกมาตกใจจ้ะเพราะไอ้ตัวที่เจ็ดที่ว่าเนี่ย มีขาแปดขามีสองหาง แล้วก็ตายแล้วนะคะตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่หมูนี่แหละพอดึงออกมาประหลาดก็เลยเอามาไว้ดูนะคะพอเห็นเป็นเรื่องราวแปลกๆนี้นะคะก็เลยนำมาถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นี่แหละค่ะหลายๆคนก็มาถามมากมายถ่ายเทนะคะถามมาแปลกก็ส่วนหนึ่งไอ้เลขก็อยากได้พอถามปุ๊บก็ถามว่าเลขที่บ้านอะไรยังไงแล้วมีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยก็อยากได้เลขธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ และอาจจะเชื่อนะคะว่าลูกหมูเนี่ยอาจจะมาให้โชคลาภก็ได้ค่ะได้เลขนะคะแปดศูนย์เก้าขณะเดียวกันนะคะชาวโซเชียลเนี่ยก็ตาดีเนาะก็ไปเห็นถ้วยกาแฟเห็นเป็นเลขเนาะเออเห็นเป็นเลขสามก็นำไปตีเลขเด็ดด้วยอ่ะจากนั้นก็นำ ที่เขาก็เอานำลูกหมูนี่แหละไปฝังไว้ที่หลังบ้านค่ะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันจ้ะแต่เป็นผลไม้แตงโมจากคุณสมพรนะคะเป็นพ่อค้าขายผลไม้นี่แหละบอกว่าเออเนี่ยก็ขายผลไม้มานานเนาะก็ไม่น่าจะมีแบบอะไรแปลกๆคนไปเจอเรื่องแปลกอยู่ที่แตงโมประหลาดนะคะเพราะว่ามีงอนนะคะลักษณะเป็นลูกกลมค่ะขึ้นบริเวณหัวของแตงโมค่ะโดยคุณพี่นะคะสมพรเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะก็มีลูกค้านะคะมาซื้อผลไม้อย่างไม่ขาดสายเขาบอกว่าขายดิบขายดีเนาะก็พาลูกค้านะไปดูกองแตงโมที่อยู่ในร้านนี่แหละไปคุยไปเขี่ยมาไปเจอเอาเอ้ยแตงโมนี่ประหลาดจริงๆไม่เหมือนลูกอื่นลักษณะเด่นคือมีงอนเป็นลูกกลมๆอยู่บนหัวน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมค่ะก็เชื่อว่าแตงโมลูกนี้เป็นผลไม้มงคลไหมเพราะว่าที่ร้านเนี่ยขายดีดีเนาะขายดิบขายดีเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวจึงนำเลขธูปมงคลอธิษฐานก่อนอธิษฐานปุ๊บไปไปปักไว้ที่ลูกส้มด้านหน้าลูกแตงโมนี่แหละเพื่อที่จะได้เลขมาเลขปรากฏออกมาก็คือเลขสามศูนย์ห้าก็ตั้งใจไว้นะคะของคุณพี่สมพรเนี่ยก็จะนำเลขที่ได้เนี่ยไปเสี่ยงโชคในงวดสิบหกมีนาคมนี้ค่ะ งวดนี้นะคะมีเหตุสลดและข่าวเศร้าค่ะแต่หลายๆครั้งนะคะเหตุสลดและข่าวเศร้าก็มักจะแฝงมาด้วยตัวเลขนะคะเพื่อลูกเพจนะคะจะหยิบเลือกเลขนะคะไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ เรื่องราวข่าวใหญ่ค่ะไม่พ้นการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะที่ตัดสินใจจบชีวิตนะคะภายในเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะก็เกิดกระแสข่าวนะคะเกิดคำถามมากมายนะคะถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดนะคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนนะคะก็จับจ้องเลขที่เกี่ยวข้องกับอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะนุสวยไปรวบรวมมาให้ค่ะอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะถูกขังเดี่ยวในห้องแยกการควบคุมค่ะหมายเลขห้าสิบแดนห้าอยู่ในเรือนจำมาแล้วสามปีหกเดือนสิบสามวันค่ะวันเกิดเหตุนะคะอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะเขาห้องขังเวลา สิบห้าจุดศูนย์สี่ นาฬิกาค่ะเจ้าหน้าที่เรือนจำพบร่างผู้กำกับโจ้นะคะเสียชีวิตวันที่เจ็ดมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่พบนะคะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ สำหรับเลขทะเบียนรถนะคะที่ใช้เคลื่อนร่างอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะส่งมาให้ค่ะคือเลขหนึ่งตัวอักษรสองตัวแปดเจ็ดสามสองค่ะ อดีตผู้กำกับโจ้ค่ะเป็นผู้ก่อเหตุนะคะทำร้ายนะคะผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิตนะคะเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สี่สิบเอ็ดเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจค่ะรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดสำเร็จการศึกษาในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกค่ะเข้ารับตำแหน่งรองสารวัตรเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ อีกหนึ่งข่าวใหญ่ค่ะที่รับความสนใจค่ะก็คือการเสียชีวิตของอดีตพระยันตระหรือนายวินัยละอองสุวรรณค่ะสร้างความโศกเศร้าแก่ลูกศิษย์และผู้เคารพนับถือศรัทธานะคะเป็นจำนวนมากค่ะอีกทั้งยังจุดประกายความหวังค่ะให้กับบรรดานักเสี่ยงโชคต่างพากันแสวงหาเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านค่ะโดยมีการเผยแพร่ข้อมูลนะคะจาก เฟซบุ๊ก แห่งหนึ่งนะคะระบุนะคะว่าอดีตพระยันตระนะคะละสังขารเมื่อวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะที่วัดสุญญตารามเอสคอนดิโดรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งมีที่อยู่นะคะคือเก้าห้าหกศูนย์ค่ะแล้วก็มีเลขนะคะเก้าสองศูนย์สองหกค่ะโดยท่านนะคะมีอายุนะคะเจ็ดสิบสามปีบวชมาแล้วห้าสิบเอ็ดพรรษานะคะข้อมูลเหล่านี้ก็ถูกนักเสี่ยงโชคนำมาตีเป็นตัวเลขต่างๆนานานะคะเช่นเลขเก้าเลขสาม เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง เก้าห้าหกศูนย์และเก้าสองศูนย์สองหกค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นุชสวยมัดรวมมาให้แล้วค่ะเลขที่เกี่ยวข้องกับพระเกจิดังค่ะ เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะคุณชฎาไทยเศรษฐ์ค่ะเดินทางมาเป็นพิธีเผาร่างหลวงพ่อโม้ค่ะพระเกจินะคะอายุเจ็ดสิบสามปีสามสิบสามพรรษาค่ะซึ่งท่านนะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยค่ะที่สำนักสงฆ์บ้านดงชาวเขานะคะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะโดยหนึ่งในลูกศิษย์นะคะบอกนะคะว่าหลวงพ่อโม้เนี่ยจากโมเนี่ยคือคือเป็นการผันแปรนะคะจากโมเลยกลายเป็นโมนะคะท่านมรณภาพนะคะตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิ้นใจที่โรงพยาบาลด้วยโรคชราค่ะโดยทางญาตินะคะลงมติกันนะคะว่าจะนำร่างของท่านใส่โลงแก้วไว้ก่อนนะคะโดยตั้งที่สำนักสงฆ์บ้านดงชาวเขาค่ะจนถึงปัจจุบันนี้รวมระยะเวลาสามปีค่ะจากนั้นจะนำร่างของหลวงพ่อเนี่ยมาประกอบพิธีเผานะคะโดยขณะที่จะนำร่างหลวงพ่อโมออกจากโลงแก้วที่บรรจุนะคะเกิดปาฏิหาริย์ค่ะเพราะว่าปรากฏนะคะว่าร่างของหลวงพ่อโมเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยแถมยังนิ่มเหมือนคนปกติด้วยเอาอันนี้เขาเล่ามานะจ๊ะก็ก็บอกว่าเนี่ยลูกศิษย์คนนี้ก็บอกนะคะว่าอยู่กับท่านมาเจ็ดปีนะคะเพราะว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสำเร็จญาณของท่านนะคะส่วนเลขงวดนี้นะคะที่มีการเกี่ยวข้องนะคะกับหลวงพ่อโมก็จะมี เลขอายุของหลวงพ่อ แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ มรณภาพเมื่อวันที่ แปด ค่ะ ส่วนเลขฝาโลงที่เปิดเจอก็คือเลข แปดหนึ่ง เลขเตียงที่หลวงพ่อมรณภาพก็คือเลข สี่สองสาม ค่ะ ไปดูเลขมงคลงานบุญครบรอบ ยี่สิบสอง ปีวันละสังขาร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ชาตกาลหลวงปู่หมุนค่ะ ที่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ญาติโยมจากทั่วประเทศค่ะเดินทางมาร่วมงานบุญที่จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีแห่งการรำลึก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาติกาลนะคะ และครบรอบ ยี่สิบสอง ปีวันละสังขารหลวงปู่หมุนค่ะ อดีตเจ้าอาวาสวัดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศค่ะจัดพิธีใหญ่กราบสักการะรูปเหมือนองค์หลวงปู่หมุนค่ะ รวมทั้งประกอบพิธีสวดอภิธรรมถวายผ้าไตรนะคะ เปลี่ยนให้กับองค์หลวงปู่ค่ะ โดยนะคะ หนึ่งปีค่ะจะมีการเปลี่ยนผ้าไตรนะคะ ให้องค์หลวงปู่เนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ซึ่งเป็นวันครบรอบวันละสังขารนะคะ ก็จะมีการเปิดโลงค่ะ เพื่อนำผ้าไตรนะคะ แล้วก็เงินธนบัตรต่างๆเนี่ยออกมาให้กับลูกศิษย์ลูกหานำไปบูชาค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะสำหรับนักเสี่ยงโชคค่ะไม่พลาดนะคะ ที่จะไปส่องเลขในบาตรน้ำมนต์ของหลวงปู่หมุนค่ะ ที่จุดไว้นะคะ ที่ตั้งไว้นะ บริเวณหน้าองค์รูปเหมือนหลวงปู่หมุนด้วยนะคะ ว่ามีเลขอะไรนะคะอ่ะลองไปส่องกันดูค่ะ เผื่อจะได้โชคได้ลาภกันค่ะ ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ มีการประกอบพิธีนะคะ ยกรูปเหมือนยืนองค์ใหญ่หลวงปู่ศิลาค่ะ ซึ่งมีพิธีนะคะเบิกเนตรค่ะ ซึ่งเป็นรูปเหมือนขนาดใหญ่ความสูง แปด เมตร ขึ้นประดิษฐานบนฐานประทับรูปเหมือนนะคะ ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ค่ะ ความอัศจรรย์ของรูปเหมือนยืนองค์ใหญ่นะคะ ของหลวงปู่ศิลาค่ะ เริ่มสร้างขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาในการก่อสร้างคือ แปด เดือน ขนาดความสูง แปด เมตร แต่พอนำไปหล่อรูปเหมือนกลับได้ความสูงขององค์รูปเหมือนจากแม่พิมพ์ขนาด แปด เมตร ได้รูปเหมือนออกมา แปดจุดแปดศูนย์ เมตร ยาวขึ้นมาเพิ่มมาก็คือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เมตรค่ะ อย่างน่าอัศจรรย์เชียวโดยหลวงปู่ศิลาค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้น แปด ข้ามเดือน สิบเอ็ด ปีระกาค่ะ ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปีค่ะ ถือเป็นองค์รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาองค์เดียวในโลกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเลขที่นุชสวยนะคะ จัดหามาให้เพื่อที่จะหยิบเลือกไปเสี่ยงโชคนะคะ น่าจะตรงใจลูกเพจนะคะ ไม่มากก็น้อยนี่แหละค่ะ และฝากตรงไม่ต้องตีนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็เอ็นดูนุชสวยนะคะ อัญชุลีศิลปานวกุลด้วยนะคะ สัญญานะคะว่าจะหาเลขดีเลขเด็ดมาให้อีกแน่นอนค่ะ